อันนี้ลำสองลำสามนะครับ โอ้โหสวยมาก ลำสองลำสามอยู่ตรงนู้น อันนี้ลำสี่ลำห้า สวยมากเลยครับ สวยจัดจัด สวยจริงๆนะครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ไฟเดอร์ โอ้โหสับปะรด รอเรือไฟมาเต็มที่นะครับ โอ้โหเตรียมตัวครับผมสวยมากเลยครับ ลำหกอยู่ตรงนั้น นะครับ สวยมากสับปะรดใกล้มาแล้ว โอ้โหพระธาตุ อ่านหน่อยครับ โอ้โหบุญบั้งไฟจุด จุดจุดบูมบูม ทุกคนตกใจไหมครับ เรือไฟมาแล้วครับ ตามอื่นต่อจอดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็มา เขากับ นี่แหละครับ นี่นะครับลำนั้น สวยมากเลยครับ เรือไฟลำนั้นออกแล้วครับ เขาแห่แล้วครับ เขาเริ่มเรือไฟจอด ไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวแม่ขอลงไปได้ไหม
โอ้โหเขาจุดบั้งไฟไปด้วย เขาล่องแพมาติด ไว้เพื่อให้แน่นกับเรือและก็แห่เลยครับนะครับ โอ้โห จัดจัดสุดๆ เรือไฟดับ ห้าห้าอยู่ ตรงนั้นส่วนหกจอดอยู่ นี่เลยครับตรงนั้น
น่าจะเป็นรอบท้ายๆแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับก็คงต้องรอถึงปีหน้านะครับ ก็
หกเลี้ยวกับเดิมนะครับ
ปีหนึ่ง นะครับ
เป็นตรงนั้นนะครับ นี่นะครับสวยๆมาแล้วครับ
ตุลาคมสองพันห้าร้อย
เดี๋ยวพาไปดูใหญ่บิ๊กเบิ้มนะครับ
ประเพณีอันดีงาม
ตอนนี้บิ๊กเบิ้มทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวพาไปดูกัน
สองร้อยสามร้อยปีก่อน คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับตาทวดปู่ทวดของเราก็เคยพาทำมาอย่างนี้นะครับเป็นการอนุรักษ์การลอยเรือไฟกับกล้วยให้อยู่กับลูกหลานชาวลุ่มน้ำโขงชาวหนองคายของเราเอาไว้ให้ดีนานนะครับ
เบิ้ม ค่อย ค่อยไปดูนะครับ
หยิบได้เลยนะครับธูปสามดอกเทียนหนึ่งดอกนะครับดอกไม้หยิบได้เลยครับผม
ขอไปดูเรือไฟตรงนู้นได้ไหมครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
เดี๋ยว ผม ผมอัดคลิปอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู พี่บิ๊กเบิ้มนะครับ พี่บิ๊กเบิ้มกำลัง
สาธุบุญกับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
กำลังอยู่ตรงนั้นเอง
ปีนี้ถือว่านักท่องเที่ยวก็ได้เข้ามาเห็นนะครับว่าการลอยเรือแบบนี้
กำลังบอกว่า
การทำ
เดี๋ยวเราพาไปดูเราปิดนิ้วก่อน นี่นะครับพี่บิ๊กเบิ้ม เดี๋ยวพาไปดูพี่บิ๊กเบิ้มนะครับ เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับพี่บิ๊กเบิ้มเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยดู นี่นะครับพี่บิ๊กเบิ้ม สวยมากนะครับ เดี๋ยวกลางช่วยดูครับ อันนี้เรือไฟรุ่นใหม่นะครับ โอ้โหสวยมาก เป๊ะๆนะครับ พี่บิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊กเบิ้มก็คือเรือไฟใหญ่นะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ